เวียงไม่แน่ใจว่าทุกคนร้อนเหมือนเวียงไหมคะ ทำไมมัน ร้อนกว่าเพื่อนจังเลย <laughs> พี่ดวงฮ้อนอยู่บ่คะ ฮ้อนอยู่เนาะ ขอบคุณมากๆเลยอาจจะตื่นเต้นด้วยแหละค่ะเพราะว่าโอ้ทุกทีนี่ก็คอนเสิร์ตของเราอยู่กลางป่ากลางเขานะคะวันนี้เข้ามาในเมืองมันก็อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อย
วันนี้แปลกตานิดนึง
แปลกตาเมื่อวานอยู่ชลบุรีนะคะอยู่ริมทะเลเลยนะคะเมื่อวานวันนี้เข้ามาในห้างหน่อยนะคะก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะคะขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะแฟนเก่ากับใจใครมีท่านผู้ชมท่านไหนเคยฟังไหมคะ เคยฟังเหรอคะเฮ้ยเคยฟังด้วย ฝั่งนี้เคยฟังไหมคะแฟนเก่ากับใจนะคะ มีแฟนเก่าแล้วยังคะเนี่ย ฮะอ๋อมีแฟนแล้ว ตอนนี้มีแฟนใหม่หรือยังคะเลิกไปแล้วยังเหรอคะยังไม่มีโอ้นี่ FC เลยนะคะเนี่ยกราบขอบพระคุณสำหรับ พี่ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วเหรอคะ เดี๋ยวทักทาย FC ก่อนนะคะทุกคนกลับบ้านได้ก่อนค่ะ
ใจเย็นๆฮะใจเย็นๆฮะ
ขอโทษขอโทษใจเย็นใจเย็น คือเมื่อก่อนนี้พี่เขาอยู่ตรงท็อปนะคะอยู่ตรงแฟชั่นนะแฟชั่นไอแลนด์ตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ย้ายมาเมื่อวานเหรอคะ
ครับผม เดือนหน้าก็จะย้ายอีกนะ
ย้ายไปไหน
เดือนหน้าน่าจะไปแถวพัทยา
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ติดตามนะคะก็มาฟังเพลงกันได้นะคะแล้วก็วันนี้มันมีบทเพลงใหม่นะคะมาฝากให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังนะคะหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ฟังแล้วแต่ว่าบางท่านก็ยังไม่เคยได้ฟังนะคะเพราะเป็นเพลงบทเพลงใหม่นะคะใหม่จริงๆนะคะใหม่จนจะจำเนื้อไม่ได้แล้วนะคะเนี่ยลองฟังดูนะคะใน YouTube